สวัสดีครับ ใครเคยมีปัญหาเกี่ยวกับแบบแบตเตอรี่หมด แล้วก็แบบเปิดไฟเลี้ยวไม่ค่อยติด หรือว่าเปิดแล้วสตาร์ทไม่ติดบ้างครับ ปัญหาเหล่านี้ครับแก้ได้ด้วยครับ Focus ครับเป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่ถือว่าพี่หมีว่าเออทำไมเราไปอยู่ใหม่มาเราไม่รู้จักไอ้ตัวชาร์จแบบนี้เลยครับ เพราะว่าปกติอะเราต้องเปลี่ยนนะร้านก็อาจจะให้เราเปลี่ยนอย่างเดียวครับ จริงๆแล้วมันชาร์จได้นะแบตเตอรี่ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันเป็นแบบแห้งครับไม่ต้องเติมน้ำกลั่นอะไรยุ่งยากคือเราก็สามารถเสียบ ได้เลยถอดมาเสียบก็ได้นะหรือว่าเสียบคารถก็ได้นะโอ้โหมันดีมากนะทุกคนเนี่ยพี่หมีก็ให้ดูตอนที่หมีมีรีวิวนะก็ถือว่าแกะทดสอบนี่คือเป็นของมอเตอร์ไซค์นะเราก็ถอดออกมาแล้วก็ชาร์จนะถือว่ากดมาอาจตอนแรกอาจจะฟูนะพอกดไปแล้วก็จะกด repair ไปเนี่ยมันก็จะชาร์จให้ประมาณไม่ถึง3ชั่วโมงก็เต็มแล้วก็กลับมาเสียบเนี่ยโอ้โหไฟแบบโอ้โหแตรดังไฟเลี้ยวดีไฟสดไฟดีมากนะครับ ปกติเนี่ยโอ้โหช่างก็จะเชียร์เนี่ยวันก่อนไปเนี่ยช่างจะเชียร์ให้เปลี่ยนอย่างเดียวเลยครับคือช่างจะเอาตังค์อย่างเดียวเลยนะแต่จริงๆอ่ะผมพี่หมีว่านะชาร์จได้ 2-3 ครั้งเลยนะโอ้โหยิ่งเหมาะรถยนต์ก็ชาร์จได้นะเพราะว่ามีโวลต์จนถึง1,000 โวลต์เลยครับแล้วก็คือชาร์จไม่ต้องถอดเลยครับคือผู้หญิงก็ทำได้นะใครๆก็ทำได้นะครับแล้วก็มี แค่กดมีไม่กี่ปุ่มนะครับกด repair ถ้าเกิดแบบมันเสียหรือว่ามันนานแล้วกด repair ก็ใช้เวลาประมาณวันหนึ่งอะมันเราจอดทิ้งไว้วันหนึ่งก็เต็มแล้วหม้อใหญ่ว่าหม้อเล็กในแป๊บเดียวนะถือว่าโอ้โหคุ้มมากๆนะใครสนใจนะครับเดี๋ยวพี่หมีทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะถือว่าโอ้โหสุดยอดมากนะครับ ลาซาด้านี่ก็คือช่วงนี้ส่วนลดโอ้ลดไปอีกนะโหราคาแบบไม่กี่ใบใบ103ใบเอาอยู่นะทุกคนโอ้สุดยอดมากไปติดตามกันได้ครับไปเลย